สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวเรื่องของการขนย้ายวงบ่อซีเมนต์นะครับ ที่ผมใช้สำหรับ ในการทำวงบ่อเลี้ยงหนูนะครับ อันนี้เป็นการขนย้ายลงจากรถนะครับ ลงจากท้ายรถนะครับ โดยใช้คนคนเดียวนะครับ คือปกติผมจะใช้ ลุงนะครับลุงข้างๆบ้านเนี่ยมาช่วยนะครับ ช่วยยกนะครับ อันนี้เกรงใจเขาเนาะ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ ก็เลยพยายามหาวิธี ผ่อนแรงนะครับ ก็ ตอนนี้ผมจะใช้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ยางรถยนต์เก่านะครับ ใช้ยางรถยนต์เก่านะครับ มาวางนะครับ วางไล่ระดับลงไปนะครับ คือยางรถยนต์เนี่ยมันจะสามารถยืดหยุ่นให้ตัวได้นะครับ เวลาที่มันรับน้ำหนักนะครับ รับน้ำหนักของตัววงบ่อนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ไม้พาดนะครับ แล้วก็เข็นลงมาอย่างนี้พอ วงบ่อมันลงพื้นแล้วเนี่ยพื้นแข็งแล้วเนี่ยช่วงการที่เราจับพลิกเนี่ย พื้นมันแข็งนะครับ วงบ่อมันก็จะ น้ำหนักมีน้ำหนักกดลงไปกับพื้นก็ทำให้มันแตกได้นะครับก็เลยหาวิธีใหม่นะครับ ก็ได้วิธีนี้มานะครับ ก็เลยนำมาแบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับ วงบ่อควรจะแห้งสนิทดีแล้วนะครับ เป็นสีปูนซีเมนต์ที่ใช้ทำก็ให้เป็นสีขาวๆอย่างนี้นะครับ โอกาสที่ เสียหายก็จะน้อยนะครับ ขอบลงอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับยางมันจะยืดหยุ่นให้ตัวได้นะครับ ยกนะครับ เห็นไหม นะครับยางมันจะยุบนะครับให้ตัวได้นะครับ แล้วค่อยๆกิ้งลงไปนะครับ ตะกี้แรงไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ยางมันให้ตัวได้ ยืดหยุ่นได้ ก็ลงมาปึ๊บ พยายามเอาด้านหนาๆลงนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปกิ้งไปตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย อันนี้ลองทดลองลงไว้แล้ววงหนึ่งนะ เรียบร้อย ทำเองได้ด้วยคนเดียวนะครับทำเองได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น ไม่เหนื่อยด้วยนะจริงๆว่าไปก็ เพราะมันช่วย ได้เยอะ เราแทบจะไม่ต้องออกแรงยก มากเลยนะครับแค่กิ้งนะครับ ยกแค่ตอนที่พลิกลงนะครับพลิกลงตรงนี้แค่นั้นเองนะครับที่เหลือค่อยๆกิ้งนะครับ โอเค ก็จบไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมจนจบนะครับ หวังว่าการรับชมคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับท่านบ้างนะครับก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ